อ่ะสบายดีพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวคำจะให้เบิ่ง อ่า รถไฟในฮานอยเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งนำกันว่ารถไฟจะเป็นจังไดเนาะ รถไฟขี่ผ่านกลางเมืองเนาะจะมีห้านกาแฟอย่างพร้อม เบิ่งนำกันพี่น้องจะเป็นจังไดติดตามนำกัน รถไฟสิ งามบ่เลยว่าจังไดเนาะเบิ่งนำกัน ป้านี่ก็สอยกันแล้วเนาะ <laughs> ไฟแดงบ่เกี่ยวเพิ่นว่า ซอยเพิ่นว่านะอ๋อซอยก็ซอยน้ำเพิ่น เดี๋ยวก็ฮอดแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวก็ฮอดบอล อ่ารถ รถไฟแล้วเนาะ ก็เป็นง่ายเลยพี่น้องเนาะสิมาฮอดเด่นนะเออ ต้องได้ ฝึกฝนวิทยายุทธเดี๋ยวจักหน่อยเนาะขับรถขับราง ไปถึกป้องลองให้ถึกแปวนะพี่น้องเออ เข้าบ้านตาเลียวให้เลียวตาตามเพิ่นว่านะ ไปก็ต้องถึกป้องเนาะ ลองก็ต้องถึกแปว สั้นละแมน อันตรายนะพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็มาฮอดบอล รถไฟสิผ่านแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวว่าคำหาบอลจอดรถกันเนาะ ซอกบอลจอดแล้วก็ เข้าไปน้ำกันพี่น้องไป อ่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเข้าไปที่ เข้าไปที่บอลท่ารถเนาะพี่น้อง ต้องได้ใช้ วีซ่าในหนึ่งเนาะ เข้ามาลาลาบ่ได้นะพี่น้องต้องได้ซื้อเครื่องซอยได้เนาะ เบิดเอาแส้ฟาดได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวรถไฟก็มาแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวรถไฟก็มา เนี่ยบรรยากาศทางด้านในเนาะ Không có ghế to à?
Có. Ghế nào được?
Ghế Được à?
Ba to ghế to hết, có quạt to đấy. Nó tưởng không biết tiếng Việt.
Tiếng Việt một ít.
Em người Trung Quốc à?
Người Lào.
Thế ở Việt Nam à?
Người Lào, người Lào.
Nhưng mà ở Việt Nam hay ở nước nào?
Yeah.
Lào.
เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำเมนูนะ
Menu. Nói do tiếng Việt.
Một ít. Nó nói, nó nói, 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 nói.
Rõ rồi. Thế được rồi. Thế là rõ lắm rồi.
อ่ะกำลังสร้างเมนูนะพี่น้อง ซอกอยู่ว่าสิกินยัง
Thế thế ở Việt Nam hay ở bên Lào?
เนี่ยมีเพื่อนมาขายเครื่องนะพี่น้อง หิวหอบเครื่องเลาะอยู่นี่แหละเนาะ นี่แหละฮานอยนะ <laughs> เพราะว่าคนจะมาถ่าเบิงรถนี่มันหลายพี่น้องเลยเต็มอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำสิลอยไปอยู่กำพุ่นเนาะลอยไปยืนอยู่พุ่นเพราะว่าคันยืนอยู่กำพี่แล้วมันสิเห็นเอ่อสิเห็นบ่กว้างปานใดเนาะว่าซั่นซะเนาะสิเห็นวิวบ่กว้างปานใดเอาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งรถไฟนำกันเนาะสิเป็นจังไดรถไฟนะ <laughs> พี่น้องเนาะตอนนี้รถไฟจะมาฮอดแล้วเด้แล่นบวดบาดบวดบาดเข้ามานี่พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเกือบดาดขาพี่น้องเลยใกล้ชิดติดแท้ขนาดเนาะโอ้ยาวเลยพี่น้องเนาะหลายขบวนเติบเลยโอ้โหเกือบหนึ่งนาทีพี่น้องหมดพุทธเนี่ยหมดพุทธเลยเออเฮ็ดเลย <laughs> โอ้โหยาวแท้ยาวว่าพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยว นั่งลิ้นซัมซารถไฟมาอีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง ติดตามแล้วกันจะเป็นจังได <laughs> ที่นี่ฮานอยเลยพี่น้องเอา เลยคนก็ใช้ชีวิตปกติเนาะ อ่า รถไฟเลยมัน นั่นแหงเนาะ แล่นมาครึ่งข้างครึ่งข้าง เอาแต่ความจริงอันตรายเลยพี่น้องเนาะคันถ้าคนบ่เคยมานี่บ่คำมาหลายเทื่อแล้ว คันบ่เคยมาแหละย่านแหละดีดโตดิสแทนซีเนี่ยอันตรายเนาะต้องนิ่งๆเนาะรถรถมานะเพราะว่าขอบตัวนี่เพิ่นจะวางพิเศษแล้วว่า ห้ามกายเส้นสีเหลืองนี่เนาะ คันกายเส้นสีเหลืองหมายความว่ารถไฟนี่อาจจะด่าเจ้าได้นะพี่น้อง แต่ความจริงก็บ่ควร พาลูกหลานมาเด้อพี่น้องคันพาลูกหลานมาควรอยู่ชั้นสองเนาะ ชั้นหนึ่งบางเทื่อเออเฮาเบิ่งบ่ทันหรือว่าเหตุเกิดเหตุการณ์หยังที่ว่ามัน ฉุกเฉินขึ้น emergency หยังจั่งซี้เอาบ่ทันหั้นนะเนาะอันตรายนะพี่น้อง นี่แหละเนาะ ฮานอยในปัจจุบันนี้ อ่ะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งขบวนที่สองพี่น้องติดตามนำกัน อีกประมาณ สิบนาทีจะมีอีกคันหนึ่งเข้ามานะพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นขาออกจากฮานอยเนาะ อ่า จะมีรถไปไฮฟ้องเนาะรถไป หลายบอนนะพี่น้องจะออกจากใจกลางเมืองฮานอยเพิ่นฮ้องว่ากาฮานอยเนาะ ห้างเขตนี้ก็สิโอเคแน่เนาะมี อ่า นักท่องเที่ยวค่อนข้างหลายนะพี่น้องจุด ตามที่ได้เห็นนำกันเลย นักท่องเที่ยวนี้มันหลาย เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่อ่า เป็นไฮไลท์เนาะของการท่องเที่ยวในฮานอยนะพี่น้อง เด้เพิ่นก็พาลูกพาเต้ามา นั่งลิ้นนั่งหัวเนาะ พาลูกพาเต้ามานั่งลิ้นนั่งหัว บรรยากาศนี่คือว่า เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะพี่น้องเนาะ สำหรับคนเวียดนามน่าจะธรรมดาเนาะน่าจะเออมาเทื่อสองเทื่อก็น่าจะ เออแล้วก็แล้วเท่านั้นเนาะ แต่คนต่างชาตินี่คือ เพิ่นจะมาหลีเพิ่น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 ต้องมาตลอดเนาะ เนื่องจากจะเป็นไฮไลท์หนึ่งของการท่องเที่ยวซี้นะเออ ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ต้องได้มานี่ซี้นะเนาะคันคนเวียดนามอีหลีเขาโอ้ยเขามาตลอดละมาเมื่อใดก็ได้ว่าซี้ซะเนาะ มื้อนี้ก็คือ มีข้อดีก็คือว่าอ่า เป็นวันหยุดนะพี่น้องเป็น weekend เนาะเป็นวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะเอ่อรถรถไฟก็เลยหลายได้หน่อยหนึ่งเนาะแล่นแล่นหลายกว่าปกติซี้นะ เอาติดตามกันพี่น้องนะจะเป็นจั่งใดคันที่สอง จะสวยงามบ่เนาะหาติดตามนำบ่าวคำ นะ เอาเลยพี่น้องรถ รถใกล้สิมาแล้วเนาะ เพิ่นกำลังเคลียร์คนอยู่ตอนนี้ เนี่ยเริ่มเป่าปิดปิดปัดปาดแล้วเนาะตอนนี้เออ แสดงว่า รถมอสิมาแล้วว่าซั่นเด้อ ทำตู้เข้านิดนึงก่อนเนาะ เนี่ย รถไฟสิมาแล้วเข้าใจบ่เราว่าหั่นเนาะอืมฟังเอาเด้อเพิ่นว่า อืมเว้ายากหลาย ปิดแล้วนะพี่น้องปิดประตูแล้วตีแมวไปด้วยนะ เหลือแต่ตีแมวเท่านั้น โอเคมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว บีบแก่ปัดปาดมาแล้วเนาะ บีบแก่ปัดปาดมาแล้ว ปองปองแป้งแป้งมาแล้วเนาะ เนาะ เด้ วันคันเก่าอ่ะพี่น้องนี่มันคันเก่าซะเนาะ เนี่ย หัวเก่าเนาะหัวเก่า มาแล้ว ที่ใหญ่เลยพี่น้อง มาเพื่อสิ่งนี้เนาะ มาเพื่อสิ่งนี้ ไปแล้วพี่น้องเลย ไปแล้ว อืม <laughs> ไปแล้ว เนี่ย แล่นแบบป้าบนี่ก็เปิดประตูหัวเลยพี่น้องเนาะปกติคือเก่าแง่คือเก่าเนาะเออเด้อ อืม เอาประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปเอ่อ รถไฟเนาะรถไฟเวียดนาม ก็ตามที่ได้เห็นน้ำกันนะพี่น้องอืมถ่ายมาฝาก ถ่ายมาฝากพี่ตอนน้อง อ่ะเดี๋ยวยางเลาะเบิ่งกันพี่น้องติดตามกันไป พี่น้องเด้บรรยากาศเนาะ แขกคนนี่มันหลายเลยพี่น้องอืม ก็ตามที่ได้เห็นน้ำกันเลยเนาะ ก็จะเป็นคน เกาหลีสิเนาะเออคนเกาหลีคน ยุโรปสินะพี่น้องเออหรือว่าคน เอเชียเขากลับมาเที่ยวเนาะ แต่ว่าคนลาวมันนี่จะมีแต่ผู้เดียวเลยพี่น้องเนาะมายืนโคโลหัวโดอยู่นี่เนาะ เออ ไง แล้วคนทางฝั่งไทยนะพี่น้อง คนทางฝั่งไทย มาหลายอยู่เนาะ นี่แม่นสภาพปัจจุบัน เออ สังเกตเลยว่า นักท่องเที่ยวหลายพี่น้อง นักท่องเที่ยว แน่นนะพี่น้องครับแก้ว แน่นครับแก้ว เดี๋ยวถ้าเพิ่น acting กันนะพี่น้อง อืม ห้างก็มีหลากหลายให้พี่น้องได้ เลือกนั่งเนาะ อยากนั่งเสก็นั่ง อยู่เขตเอเชียน่าจะมีแต่ลาวเอ่อน่าจะมีแต่เวียดนามนะพี่น้องที่มาตั้งห้างอย่างที่ได้เนาะ แต่ว่าต่อไปน่าจะบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนว่า ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายพอสมควรเนาะ บางเทื่อก็ดาดนั่นดาดนี่ไปสินะเนาะ แต่ว่าช่วงสองปีก่อนนี้มันเข้าบ่ได้เลยพี่น้องเนื่องจากว่า มีอ่าคนเกิดอุบัติเหตุเนาะ คนบ่ระวังตามที่ เซลเลอร์แนะนำหั้นนะเนาะ ก็เลยอ่า เกิดอุบัติเหตุ แต่เป็นก็สร้างปิดไปเนาะ ปัจจุบันนี้ก็เปิดได้ก็ตามพี่น้องได้เห็นเนาะอ่าเปิดได้ตามตามที่เห็น เนื่องจากคน มาเที่ยวก็มีหลาย แบบนะพี่น้องมีหลายแบบ ควบคุมก็ยากแน่สินะเนาะอ่า เลย เกิดเหตุจังสั้น ฉะนั้นเวลารถไฟจะมาก่อนประมาณห้านาทีเพิ่นจะกำชับเลยเนาะว่าให้บอกนักท่องเที่ยวว่า เออต้องเฮ็ดจังซั่นจังซั่นจังซั่นเนาะ สั้นเลยแม่น เพิ่นให้นะพี่น้อง <laughs> อ่า ไปย่างกลับ ย่างกลับประเทศเฮา นักท่องเที่ยวนี่ คือว่าหนาแน่นพี่น้องช่วงแรกแห้งสิหนาแน่นเพราะว่าคนมักมาช่วงตอนประมาณ ห้าหกโมงแลงเนาะ หรือว่าช่วงค่ำสินะ นี่แหละบรรยากาศ ถ่ายมาฝากกันพี่น้อง เอาอาป้าลุงครบนะพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้ใดจะมาก็เขียนใส่ใน Google เลยนะพี่น้องว่า Hanoi Train Street เนาะมันก็สิเป็น อ่า โซขึ้นมาแล้วเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเลย พามาเบิ่งน้ำกันเนาะ เอ๊ะเวียดนามเขากลับมากันเด้เนาะบ่แม่นมีแต่คนลาวเฮาเด้พี่น้อง เวียดนามเพิ่นก็มา มีลาวหัวโดผู้หนึงเนาะยืนย่าง จำจะอยู่นี่เนาะ เออ สักเกือบพี่น้องเนาะ บ๊ายบายย่า บ๊ายบาย <laughs> Have a good day. <laughs> เนี่ย เต็มพี่น้องเลยเนาะ จัดเต็ม ทั้งแขกทั้งคนเนาะทั้ง ผู้ไปผู้มา อ่ะเดี๋ยวมาคำเดินทางต่อกันเนาะ ถ่ายมาสู้กันเบิ่งเนาะแต่ละจุดเป็นจังไหน พอได้เป็นอ่า พอได้เป็นจุดท่องเที่ยวนะพี่น้องอืม พอได้เป็นจุดเบิ่งว่า อ่ามาจุดนี้กับมีบ่อนเที่ยวที่ประมาณนี้เด้อสินะเนาะ อ่า เนี่ยบรรยากาศเนาะ เอ๊ะมีซิกโลซิกเอยพี่น้อง หลายแหงพี่น้องเนาะหลายแหง อ่ะเดี๋ยว ขอตัวเดินทางนะพี่น้อง แต่พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ตามที่ได้เบิ่งน้ำกันเนาะ มาคำเดินทางต่อกัน ที่นี่ฮานอย vietnam เนาะ บ๊ายบาย